สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้ครูพรรณนิภานะคะจะมาสอนรายวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องปอดนั่นเองนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนต้องทราบถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะว่าเราเรียนแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะคะ 1. บอกชื่อและตำแหน่งของอวัยวะภายในนะคะ 2. เสนอแนวทางการดูแลรักษาอวัยวะภายในนะคะ และ 3. เห็นความสำคัญของอวัยวะภายในนะคะ อวัยวะภายนอกอะไรนะคะ ที่ทำงานร่วมกับปอดนะคะน้องเรียนลองช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะอวัยวะภายนอกที่ใช้ในการหายใจนะคะ ก็คือจมูกนั่นเองนะคะนี้จะเป็นรูปภาพปอดนะคะ จะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ปอดนะคะเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในทรวงอกทั้งสองข้างนะคะ ภายในปอดนะคะจะมีถุงลมเล็กๆบรรจุอยู่นะคะนี่ถุงลมเล็กๆจะบรรจุอยู่ในปอดนะคะ ในถุงก็จะมีเส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำนะคะ แล้วก็ถุงลมนะคะ บรรจุอยู่ในปอดนั่นเองนะคะ ปอดทำหน้าที่ฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีนะคะ เพื่อให้หัวใจนะคะ ใช้สูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองนะคะการเดินทางของเลือดนะคะ จากปอดนะคะ ไปสู่หัวใจนะคะ แล้วก็ไปสู่ร่างกายของเรานะคะ นี่นะคะปอด เห็นไหมคะสีขาวๆนี่ปอด ปอดข้างซ้ายกับปอดข้างขวานะคะ อันนี้คือหัวใจของเรา ก็จะส่งไปยังเส้นเลือดต่างๆ ภายในร่างกายของเรานะคะ มีทั้งเส้นเลือดแดงแล้วก็เส้นเลือดดำนะคะ เส้นเลือดดำจะเป็นเส้นสีฟ้าๆนะคะ นี่เส้นเลือดดำนะคะ หากนักเรียนนะคะอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ จะเกิดอันตรายหรือไม่และส่งผลกระทบต่ออวัยวะใดนะคะ เมื่อเราไปอยู่ในควันเยอะๆนะคะ จมูกก็จะสูดอากาศเข้าไปนะคะ ส่งไปยังปอดนะคะ ก็ทำให้ปอดของเราทำงานหนักนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ 1. สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ 2. ไม่สูดดมสารเสพติดหรือสารพิษที่อันตรายนะคะ อย่างเช่น บุหรี่นะคะ แล้วก็ยาต่างๆนะคะ สารเคมีนะคะ การดูแลรักษาอย่างที่2นะคะ ก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ต่อมานะคะ ไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองหรือควันพิษมากนะคะ การใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการระบาดของโรคไวรัสนะคะโควิด-19 นะคะ ก็จะสอนเรื่องถึงการใส่หน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อรักษาปอดของเราให้แข็งแรงนะคะ 1. ล้างมือให้สะอาดก่อนใส่หน้ากากอนามัยนะคะ 2. สวมหน้ากากนะคะ ให้คลุมทั้งจมูกและผ้าและปากนะคะ ขอโทษค่ะ โดยให้ขอบที่มีลวดอยู่ข้างบนนะคะ สันจมูกและรอยจีบพับคว่ำลงนะคะ 3. ดึงหน้ากากอนามัยให้กระชับกับใบหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพหน้ากากอนามัยนะคะ ด้านที่มีลวดนะคะ ให้เอาไว้อยู่ด้านบนนะคะ ตรงจมูกนะคะ แล้วก็สวมข้างล่างนะคะ ให้ปิดคางเลยนะคะ อย่าดึงหน้ากากลงมาไว้ที่คางนะคะ เวลาเหมือนคุณครูเหมือนนักเรียนบางคนนะคะ ก็ดึงหน้ากากลงมาไว้ข้างล่าง เพราะว่ามันหายใจไม่ออกค่ะ ใต้คางนะคะ จะมีแต่เชื้อโรคนะคะ หากต้องการถอดหน้ากากนะคะ ควรพกถุงไว้สำหรับเก็บหน้ากากโดยเฉพาะนะคะ ประโยชน์ของการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ 1. ป้องกันฝุ่นละอองและมลภาวะทางอากาศนะคะ 2. ป้องกันการติดเชื้อและการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ และ 3. ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคทางเดินหายใจนะคะ ขั้นตอนนะคะ การทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างไรให้ถูกวิธีนะคะ 1. ถอดหน้ากากนะคะ โดยไม่สัมผัสด้านในของหน้ากากนะคะ ด้านในก็คือด้านที่สัมผัสกับจมูกแล้วก็ปากเรานะคะ 2. พับหน้ากากนะคะ เก็บในส่วนที่สัมผัสร่างกายอยู่ด้านในนะคะ 3. ม้วนสายรัดนะคะ แล้วพันโดยรอบหน้ากากอนามัยนะคะ 4. ใส่ถุงรองรับแล้วพันปากถุงให้แน่นนะคะ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะคะ 5 นะคะ ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ ลงในถังขยะอันตราย ถังขยะอันตรายก็คือถังขยะสีแดงนั่นเองนะคะ ที่แยกจากขยะทั่วไปนะคะ เพื่อนำไปสู่กระบวนการกำจัดขยะติดเชื้อนะคะ แล้วก็ 6 นะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ กิจกรรมประจำวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ สรุปความรู้เกี่ยวกับปอดนะคะ ลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะคะ วาดภาพประกอบนะคะ และระบายสีให้สวยงามนะคะ สรุปนะคะ ความรู้เกี่ยวกับปอดนะคะ ปอดเป็นอวัยวะภายในนะคะ ที่อยู่บริเวณทรวงอกทั้งสองข้างนะคะทำหน้าที่สัมพันธ์กับหัวใจนะคะ โดยปอดจะฟอกเลือดเสียให้เป็นเลือดดีนะคะ เพื่อให้หัวใจสูบฉีดเลือดดีไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะสำหรับวิชาสุขศึกษาในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ